คือเดินผ่านแล้วคนต้องมอง เพราะว่า กลิ่นของเธอช่างหอมโดนใจ
ต่อไปนี้แฟนคลับทุกคนนะคะ
หอมยกด้อมจริงค่ะ
ก็จะ อาบน้ำด้วย โบย่ามูส
ว้าว
หอม หอมทั้งด้อม
คือฟินเกิน โอ้ย ได้ค่ะ
โลชั่นผิวใสอันดับหนึ่งทาแล้วกว่า10
คือเลิศมาก
ล้าน เวิร์สลีกลูตา
นี่วันนี้เรามี prop นะคะ
คืออุ๊ย <laughs>
นี่
แต่ว่าลูกโลกเห็นตุ๊กตาน่ารักใช่ไหม ไม่ต้องมีคาปิบาร่ามาอีก20ตัวนะ ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ทุกคนเรา
ตุ๊กตาเต็มบ้านแล้วทุกคน
อ่ะลูกแก้วมีลาบูบูตัวหนึ่งใช่ไหม แต่ลูกแก้วรู้สึกว่าลูกแก้วอยากซื้อเป็นของขวัญให้พี่ไม้เพราะพี่ไม้ช่วยลูกแก้วจัดเตรียมงานหลาย ๆ อย่างมากโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างนะคะ ลูกแก้วก็เลยสุ่มกล่องลาบูบูให้พี่ไม้ I ask พี่ลูกไม้นะคะ what is your favorite number 1 to 6 because I wanna do random Labubu for พี่ลูกไม้ as a gift นะคะ พี่ลูกแก้วเลือกเบอร์2ไป I choose two and then พี่ไม้ said five และทายว่าพี่ไม้ได้สีอะไร guess what color พี่ไม้ get นะคะ
ตายตาย
เป็นของขวัญวันเกิด ไม่ใช่วันเกิดสิ ของขวัญที่พี่ไม้แบบคอยช่วยเหลือหลายๆอย่าง
ก็คือลูกแก้วอยากซื้ออีกตัว
ใช่ สรุปก็คือลูกแก้วอยากซื้ออีกตัว
ซื้อให้พี่ไม้อะ
มาพี่ไม้
ให้ดูว่าพี่ไม้ได้สีอะไร
เบอร์5
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
แจนแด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 นมีแฟนๆแบบเขียวชมพูฟ้าเขียว จบ
<laughs> จบ
มีตั้งหก มีตั้งหกสี I get the same color นะคะ
วายลูกโลกวาย
Why เดาถูก
เฮ้ยหรือเราเอาลาบูบูอาบโบย่าดี
ก็ดีนะ
<laughs> นี่ทำเหมือนลาบูบูอาบโบย่าอยู่ <laughs> อยากอาบอะแต่เดี๋ยว
คุณกล้าที่จะเสี่ยงลูกคุณไหม
อยากอาบอะอยากเล่น
<laughs> คุณจะเอาไปใดไหม
อยากเล่นมากเลยอะคือมันดูน่าอาบมากเลยอ่างเนี้ย เห็นไหมใช่ไหมหนูอยาก
คุณรู้ไหมจะเอาน้องไปใดไหม
อาบ หนูอยากอาบใช่ไหมคะ
บอกแค่นี้เลย
รู้นะว่าบูบูอยากอาบ
อุ้ย อุ้ยตะกร้าขายได้สี่เหรอ อุ้ยขายได้ ว้ายลูกแม่ ลาบูบูโอ๊ย โอ๊ย ลาบูบู
นี่เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
โอ๊ยโอ๊ยเบยา เบยาเบยา
โอ้ย เดี๋ยวเอาไปไปค่ะไปไปค่ะไปค่ะปล่อยเบไป
เบ นึงนะ อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตกใจมาก
อ่านี่ในเมื่อเบไม่ทำงานเราก็ให้น้องบูทำงานไป
เบ ลงอ่างไหม
<laughs> จำลงอ่ะ
<laughs> เบ ออนออน
เดี๋ยวนี้คือเวลาไลฟ์อะทุกคนจะต้องเหมือนเอาลาบูบูมาประกอบในเซตอะเราก็มีเหมือนกัน
ใช่เราก็มีเหมือนกัน
เราไม่ตกเทรน
เราไม่ตกเทรนลาบูบู said I wanna shower as well นะคะ
ใช่
ลาบูบูหนูได้กลิ่นไหมลูก
<laughs>
Can you smell? Yes, I can smell. I wanna shower too.
อุ้ย450โซนแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะ
อุ้ย
นี่
ไม้ผู้ตัวนี้ไม่ทำอะไรมาทำไมกลิ่นหอมจัง
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยว
อุ้ยฟองแน่นจริง
อะไร
<laughs>
บู บูอาบเท้า
บูอาบเท้า ทุกคนฟังนะสบู่เนี้ยเป็นน้ำแร่เพราะฉะนั้นอะถ้าเราเทมาแบบเนี้ย เราสามารถแช่ได้เหมือนแช่น้ำนมแช่น้ำแร่
ใช่ นี่ mineral milk อุ้ยหรือว่าเราลองเอา ตีฟองดีไหมตีฟอง
คือไม่ต้องตีฟองฟอง คืออันเนี้ยอาบให้ลูกโลกดูแค่2บ้านนันกมลจัดเซต2เพิ่มอีก16ชุดสุดยอดค่ะ บ้านนันกมลและชาวลูกโลกทุกคนนะคะบอกเลยว่าทุกคนจะกลิ่นหอมผิวนิ่มนวล
ใช่แฟนคลับทุกคนจะกลิ่นหอมเนียนนุ่มผิวใส
จริง หอมมากแล้วอะไรรู้ไหมตอนแรกอ่ะ นึงนะคะ เพลงเข้มข้นมากตอนเนี้ย <laughs>
เออ
จะบอกว่า